บนถนนนะที่ไล่ล่ากัน
อา
อันนี้เป็นตำรวจน้ำไง
อืม
ไล่ล่าแก๊งแมวน้ำใช้เรือไปขโมยข้าวของเขา
ค่ะ
เอ็ม สิบหก เอสาม
นี่ฮะ
ด้วยแฮะ
ขนาดเรือของตำรวจประชิด
เพราะว่าเอ็มสิบหกเอสอง เขายิงกันเป็นโหมด
เรือขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมหยุดนะ
burst แต่อันนี้เอสาม แต่ไม่รู้สินะว่าเอสองเขายิง auto ได้หรือเปล่า
นะนี่คือเป็นภาพ ปฏิบัติการของตำรวจน้ำไล่ล่า
ช่างเถอะ ยิง auto ก็ได้
นะฮะไล่ล่ากลางน้ำและกลางดึกด้วยนะฮะแก๊งแมวน้ำคือแก๊งขโมยไปขโมยข้าวสารจากเรือขนส่งสินค้าที่เขาลอยลำอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระประแดงสมุทรปราการครับ
รู้สึกเหมือนได้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์นะ แต่ช่างเหอะ
ตำรวจเนี่ยเขามีเบาะแสนะฮะว่ามีขโมยเนี่ยไปลอบขโมยข้าวสารแล้วเอาขึ้นมาที่ฝั่งแถวพระประแดงก็เลยส่งชุดสืบสวนไปนำเรือไปเฝ้าดูเดี๋ยวมืดๆสังเกตการณ์
อืม
ไปเจอเรือสินค้านะฮะตัวเรือก็ทำด้วยเหล็กอยู่แล้วแล้วในเรือเนี่ยคุณผู้ชมนึกภาพเป็นเรือที่มันใหญ่ๆแล้วข้างในมันจะมีข้าวสารเต็มไปหมดอะเรือลากจูงอะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับแล้วมีผู้ชายสองคนไปคนดันหนีไปได้
อืม
คนที่จับมาได้จะเป็นคนทำเรือครับชื่อว่านายจำนงแก้วผ่องนะฮะจำนงยอมรับ ขโมยข้าวสารเข้ามาจากเรือโป๊ะชื่อว่า จี จี ศูนย์หนึ่ง กับ จี จี ศูนย์เจ็ด ก่อนจะทยอยลำเลียงกระสอบข้าวสารไปเก็บไว้ที่เรือขนส่งสินค้าอีกทีนึงนะฮะตำรวจก็เลยย้อนกลับไปที่เรือขนสินค้าก็ไปเจอนายพิษณุอายุ สี่สิบสาม ปีกับนายสมยศอายุ ห้าสิบสาม ปี เพราะว่าทางด้านของจำนงเขาซัดทอดว่าเขาเนี่ยขโมยทำด้วยกันสามคนนี้แหละ
ค่ะ
นะตำรวจไปตรวจสอบโอ้โหไปเจอของกลางกระสอบเป็นของกลางทั้งหมด นะสามคนนี้ถูกนำตัวไปดำเนินคดีเรื่องข้อหารักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืนครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งข้อหาคือรับของโจรเพราะว่าน่าจะเป็นคนหนึ่งขโมยมาอีกคนหนึ่งรับซื้อแล้วไปขายต่อนะ
ทีนี้เราจะกับเพื่อนตัวเล็กของข้านะ
ค่ะ
ฮะแต่ทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกไม่ควรนะก็โดนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อืม จากภารกิจปฏิบัติการของตำรวจน้ำมาดูที่ภารกิจของไลฟ์การ์ดที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้าง
อืม ครับ
เป็นนาทีช่วยชีวิตระทึกนะคะ ช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฝ่าฝืน เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีชีวิต ปฏิบัติการของไลฟ์การ์ดพี่ก๊อฟเขาก็มีการใช้อุปกรณ์ตัว เอฟ บอร์ดนี่แหละค่ะผ่าคลื่นลมแรงนะคะที่เห็นว่ามรสุมโจมตีภาคใต้มรสุมมีการพัดกระหน่ำทาง
ไม่โดน